สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้โอกาสดีครับ นี่คือ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่100ปี เป็นแบตลิเธียมไทเทเนตออกไซด์ นะครับ สตาร์ทรถยนต์นะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 3 ปีแล้วครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ดูหน่อย นะครับ มี เพื่อนเพื่อน บอกว่า ของเขาเสียไปแล้ว ใช้มา3 ปี นะ เสียยังไงไม่รู้นะ อาการเป็นยังไง นะของผมก็ครบรอบ3 ปีเหมือนกัน จะเสียเหมือนของเขาหรือเปล่า ครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับตอนนี้มีแบตอยู่ 13.9 โวลต์ นะ เป็นแบตลิเธียมไทเทเนตออกไซด์นะครับ บรรจุอยู่ในนี้นี่2ชุด ชุดหนึ่งก็ 2.9 แอมป์ 2 ชุดก็ 5.8 แอมป์ ครับใช้ 5.8 แอมป์เนี่ยสตาร์ทรถครับ รถคันนี้ครับ ตอนนี้จอดอยู่นะครับ นี่วันนี้ก็เลยมาเช็คดูว่า3 ปีละมันจะเป็นยังไงบ้าง ระบบ balance เซลล์จะเป็นยังไง นะ เดี๋ยวเรามา เช็คดูพร้อมๆกันเลย ก็ของเพื่อนว่าเสียไปแล้ว ใช้มา3 ปีเสียไปแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ของผมจะเสียหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ใช้มา3 ปีนี่โอ้หายห่วงเลยครับ การดูแลก็น้อยมากครับ คือลืมไปเลยว่ามีแบต ครับ นะ โอเคเดี๋ยวเราลองมา ทำไงดี แกะ ออกมานะแกะออกมา ตรวจเช็คข้างใน นะว่ามัน เป็นยังไง มีอะไรสึกหรอไหม แต่ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีนะ ครับ ครับ ตอนนี้ก็ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ จับ หน่อย นี่ครับ มีด้านหลัง อันนี้เป็นตะขอแขวน นะครับแขวนอยู่กับ แกนตัวนี้ นี่ นะ กล่องก็ไม่ใหญ่นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นสวิตช์ เปิดปิดไฟ เพื่อดู นะครับ นี่ก็ขั้วบวกขั้วลบ นะ ไม่เห็นอะไรนะ ในนี้ล่ะ โอเคเดี๋ยวเปิดข้างในดูแล้วกัน ครับ นี่ครับแท่นยึด แบตเตอรี่ของเรา เป็นรูอะไรเพียบหมดเจาะรูไว้เพียบหมด นะ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนใหม่ละ ไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ คล้องครับ กล่องคล้องนี่ ตัวนี้ เอาคล้องตรงนี้ นี่ครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวหา แท่งอะไร มาเปลี่ยนครับ สายก็มีอยู่แค่นี้ครับ อันนี้สาย ที่เอาไปสตาร์ทครับ ขั้วบวกขั้วลบ นะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้พัดลมข้างหน้า แล้วก็มีเส้นนี้อีกอันหนึ่ง เส้นนี้เอาไว้ เวลาไฟมีน้อยหรือว่าอะไรอย่างนี้เราก็ ไปต่อพ่วงกับ ระบบ โซลาร์เซลล์ ที่อยู่หลังรถ นะครับ โอเค เปิดดูข้างในเลยครับ นี่ ขันน็อตออกมาเลย นี่ครับ เปิดออกมาแล้ว ยังไงต่อเนี่ย ถอดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อ๋อตัดออกไปก่อน ครับ นี่ครับข้างใน เปิดตัวนี้ต่อครับ ขั้วบวกออกมาเลยนี่ครับ พันไว้ก่อนเลย เทป อันตรายนะครับ ถ้าจี้กันนี่แรงมากครับ อีกขั้วหนึ่งขั้วลบ นี่ครับ เส้นนี้ยังไงเนี่ย
โอ้โทษทีลูกโทษลูก โอ้โทษทีลูกโทษทีโอ้ขอโทษครับ มา อ๋อแม่ไม่ได้ตั้งใจเนอะเจ็บ โทษที ไม่ตั้งใจลูก กินได้แค่พอดีอ่ะมา
ออกได้ไหม โอ้ออกยากหน่อยนะ เดี๋ยว
มันลวก
ออกยากมากครับมันแน่น ติดตรงไหนเอ่ยตรงนี้
ไม่ตั้งใจด้วยครับ
นี่ครับออกมาแล้วครับ ขั้วบวกขั้วลบ ไม่ให้โดนกันนะ พันไว้ก่อนดีกว่า
เซฟอ่ะ ไปไหน ไปไหนนี่ป่ะ
นี่เลยครับเพื่อน สภาพข้างใน ดูแล้วก็ไม่มีอะไร สึกหรอนะครับ ไม่มีรอยช็อตไม่มีรอยอาร์คอะไร นะ เรียบร้อยดีนะอันนี้ขั้วลบ อันนี้2ลูกนะครับ2ชุด ชุดหนึ่งแค่นี้ ชุดหนึ่งทางนี้ นะ ลูกหนึ่งก็ 2.9 แอมป์ 2ลูกก็ 5.8 แอมป์ นี่ มาประกบกัน นะ ครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไทเทเนตออกไซด์ครับ แบตเตอรี่100 ปีนะ เขาว่าอย่างนั้น ครบรอบ3 ปีแล้วครับ อันนี้ บอร์ด balance นะ ก็ไม่มีอะไร เสื่อมนะครับ ที่จริงผมจะวัดเซลล์ให้ดูนะ แต่ว่า เครื่องวัดแบตมันหมดครับ ก็เลยไม่ได้วัดนะ แต่ดูแล้วมันสภาพเรียบร้อยดีครับ ดูก้นหน่อย นี่สองชุด ประกบกันอยู่นะครับ LTO ใช่ปะลิเธียมไทเทเนตออกไซด์ใช่ LTO นะ แบตเตอรี่100 ปี หายห่วงครับ ใช้แล้วติดใจครับ นี่เลย ดูสวยๆ สายก็ยุ่งๆหน่อยนะ ที่มัน สายพวกนี้ก็คือสาย บอร์ด balance นะ สายบอร์ด balance แต่ละเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ <coughs> เนี่ยบอร์ด balance ตรงนี้ ครับ โอเค เดี๋ยวก็จะประกอบกับ เข้าที่เดิมนะครับ ดูกล่องกันหน่อยครับกล่อง มีไฟนะสำหรับ ให้แสงสว่าง กล่องนี้ก็ไปได้มาจากร้านของเก่าครับ ร้านของเก่าญี่ปุ่น นะเอามาดัดแปลง DIY ครับเดี๋ยวจะประกอบ เข้าที่เดิมแล้วครับ นี่ครับ พร้อมติดตั้งกับที่เดิมครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่ นี่ครับขอแขวน ตรงนี้ครับ นี่ ครับ เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อนครับ
จานถังขาวแล้วใส่เครื่องมือนั่นเอาไปไหนแล้วอ่ะ มีอยู่ก่อน
ครับ เอาแขวนตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อย
นะจ๊ะ
ทีนี้ก็ต่อสายไฟนี่ครับ เหลือต่อสายไฟก็เสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ